ไม่เดี๋ยวเราจะนอนนี่หรือนอนไหนเราจะนอนสนามหญ้านู่นหรือว่าตรงนี้
พี่
นี่ไงเราจะลาบไงแล้วก็เราจะ
ปาดแล้วนะ
อ๋อเชื่อเชฟนะวันนี้เป็นลูกมือครับ
ต้มยำ
อันนี้คือน้ำผึ้งครับเจ็ดแปดปีครับที่พี่เล็กบอกว่าสับจนละเอียดชอบของใหญ่
ดิบใช่ไหมนะพี่เนี่ย
เมนูสุดท้ายครับทอดเกล็ดปลาเราจะปิดคลิปกันมาเที่ยวแม่สำรับแบบ
ได้เลย
happy ending ทุกคนครับ ที่พักเราครับมีควายอยู่เป็นเพื่อนแล้วดีใจจังเลย หรือว่าเราจะต้องย้ายหนี <laughs> กลิ่นมันหอมดีนะผมนี่ชิลมากเลยผมอยากนอนสูดกลิ่นขี้ควายแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่านุชนี่ไม่แน่ใจว่าจะทนได้หรือเปล่า นุชจ๊ะ บ้านพ่อรักมีควายกี่ตัวจ๊ะ
ไม่มี
อะไรเวลาไปเห็นก็ควายอยู่ตรงทุ่งนาให้เต็ม
ไม่ได้กลิ่นขนาดนี้มันใกล้ชิดเกินไปไหมเนี่ย
นี่แหละครับถึงธรรมชาติ
ยุดไปเอาขี้ควายใหม่ๆให้พี่นุ่นดู
อัญเชิญเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเดี๋ยวจะไปทำกับข้าว
เอาต้นไหน
เอาไว้นี่เลยน้องยุทธ โอ้เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ <laughs> ไม่เดี๋ยวเราจะนอนนี่หรือนอนไหนเราจะนอนสนามหญ้านู่นหรือว่าตรงนี้แต่ไม่นอนริมน้ำเมยอ่ะมันเอ้ยไม่ไม่นอนริมน้ำสาลุยนะคือคนเยอะเออเยอะมากจริง
อย่าเปรีย
นอนแถวนี้แหละพี่
ๆนะทำกับข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินตรงนู้นกันนะเนอะเดี๋ยวไปทำกับข้าวแล้วยกไปกินนู่นกัน มาดูเมนูของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยว เชฟเล็กต้องได้เป็นเชฟนะครับจะลงมือเข้าครัวโชว์ฝีมือการทำอาหาร
ช่วย
แบบ คนปากยอตกลงเป็นช่วยพี่นะ ผมอยากกินฝีมือพี่อ่ะ
ช่วยช่วยช่วยครับช่วยครับช่วยพี่เอกครับ
หยุดขี้แตกแล้วเนี่ย <laughs> หยุดที่มาช่วยแล้วตกลงตกลง
มีดไม่คมว่ะ
ตกลงอะไร
เหรอ
เราก็
ปาดนี่เลยพี่
นี่ไงเราจะลาบไงแล้วก็เราจะ
ปาดแล้วนะ
อ๋อ
ต้มยำ เอ้ย เราก็จะทำเป็นแบบคลีนคลีนคือเราจะลองชิมเนื้อปลาแบบลวกจิ้มดูครับว่า
เออแต่พี่ว่าน่ากินนะคือกินแบบเต็มเต็มคำนะเพราะว่ามันเป็นปลาสดจากธรรมชาติน่าจะหวาน
อ่า เราก็อยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
พี่เอกถ้าเกิดว่าถ้าเอาน้ำสารวินแล้วก็มาต้มปลาไม่ใช่เรียนนี่เขาเรียกว่าปลาสารวินป่ะ
จ๋า
เออใช่พี่นั่นเหมือนกันพี่เอาน้ำในในแม่น้ำแล้วมาต้มเป็นปลาสลิดก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องมาเอาปลาในนี้หรอกเอาแค่น้ำไปก็ได้แล้ว
รอ
เออ ความคิดดีมากเลยครับนะพี่เล็ก
ดูเนื้อสิจ๊ะ
อุ้ยปลามันเนื้อนี่คือ
โอ้โห ดูเนื้อสิ
อย่างนี้กินดิบได้ไหมเนี่ย
จะลองไหมล่ะพี่
อ่ะพี่พี่เล็กเคยกินปลาดิบไหม เคยกินปลาไหม
เรายังไม่ลองไม่เคย
ไม่ไม่
แต่แต่แต่ต้องมียาฆ่าเชื้อนะพี่
ลองนะ เอ้ย เราต้องหายาฆ่าเชื้อแล้วแหละ
มันมีอยู่แล้วโอ้โหระดับร้านระดับพี่เล็กโหจะแบบมันจะเสียชื่อได้ไง
นี่ อันนี้เราก็จะไปต้ม
อ๋อนี่ตั้งเป็นน้ำซุปนะ
ใช่
นี่ อ๋อ นี่ นี่โอ้โหไม่คิดเลยครับว่าเราจะมีพ่อครัวในทีมงานเราเก่งอีกหนึ่งคน
แน่นอน นี
นี่
่
ตกลงเราใช้กี่ตัว
ใช้ตัวเดียวพอครับ เดี๋ยวเราลาบตัวครึ่งหนึ่ง เราลวกจิ้มครึ่งหนึ่ง
เออ ได้แล้วอีก
ทิ้งเลยพี่ เอาไปทิ้งลงหม้อแล้วผม
เอาไปทิ้งลงหม้อ
ใส่เกลือหน่อยนะพี่ใส่เกลือสัก
เดี๋ยว ไม่เป็นไรพี่ขอโทษนะครับ
ใส่เกลือสักหนึ่งช้อนครับพี่
เอาเข้าเลยครับ
โอเคเชื่อเชฟนะวันนี้เป็นลูกมือครับ โอ้ยทุกคนปลาโดด <laughs> ดิ้นเลย
บันโดดหม้อแล้ว
นะครับนี่ น้องยุทธเปิดเปิดเปิดฝาใส่ใส่ไปหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนย่อย่อเอาก็ได้ อย่าหยิบนะจ๊ะ อ่าน่ะ
มีเนี่ยเดี๋ยวเราดูออก
แต่กลางมันใหญ่อยู่เออ
ไม่ไม่ก้างวันนี้นี่ไม่เป็นไรพี่
ก้างกลาง
เยี่ยมเยี่ยมพอยุทธ
ครับ เคยลาบนะ
อย่าไป อย่าไปใส่รสดีรสชาติปลาหวานแล้ว
เคย
มันมีก้างกลาง
เอาเอาเอาข้าว
มันมีก้างกลางนะเนี่ย
ไหน
นี่ฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ย
อ๋อกลางน้อยๆเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกลางน้อย
ไม่เป็นไรลองสับดูอะ
อืม สับมันก็ละเอียดแล้วกินได้หมดอืม
ละเอียดหมด
อันนี้เดี๋ยวอันนี้จะลวกจิ้มครับอันนี้เดี๋ยวเราจะ
อืม
เน้น ก้างออกก่อน
อืม
ไม่เป็นไรเราไมโครมีเขี้ยวอยู่
นี่เหรอ
<laughs> ดูมุกพี่เล็ก <laughs> เราไม่กลัวเรามีเคี้ยวอยู่พี่เล็กบอกโอ้ยดูวิดูดูแปะ
นี่เหรอ
เฮ้ยน้ำเกลือโอเล่ทำเพื่อ
แปะหน่อยดิมันมันแดงดีมากเลยอ่ะ
อ่าไงฮะ
โอ้ดูน่ากิน
ที่อะไรวะ ที่ร้อน
ยังไงครับผม
ซาซิมิมากเลยอ่ะมันจะกระปลาใช่ไหม
เราจะลองสักหน่อยไหม
เอามาเอามะนาว
เราลองซาซิมิสักหน่อยไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าจัดมาจัดมา มันเป็นปลาบริสุทธิ์จากแม่น้ำสาละวินต้องลองคือหวานขนาดไหน ยุด อย่าน้ำมะพร้าวเราอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปฆ่าเชื้อครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะกินสดๆดูนะครับว่า
ลองดูสิ ลองดูลองดู
รสชาติเนื้อจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงปลาอะไรนะพี่
ปลาสังแงะ
ปลาคง
ปลาคง
เราสแกนตามไปกินที่แม่ฮ่องสอนจานุช
ปลาคง
มึงไปไหมแม่ฮ่องสอนอะ
ถ้าไปไปพวกนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านอีกต่อไปเลย
ไปพรุ่งนี้ครูคงถูกตัดออกจากกองมรดกอะครับผม
เอ๊ะมันบอกรถ
พี่อยากเห็นอะพี่อยากเห็นมันโดนอาจารย์กอมาว่าไง
มัน มันบอกรถว่าคืนเดียวนดคืนเดียว
นี่ตัวสุดท้ายนี่คือสามสี่คืนสี่คืน
สี่คืนยังอยู่นี่อยู่นะตากอยู่นะ
ทีมงานแถ เดี๋ยวเดี๋ยวรอยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับเดี๋ยวจะชิมคนละชิ้นนุชจ้ากินไหมนุชไม่กล้าหรอมั้ง
บอ
เดี๋ยวเราจะซับให้มันแห้งก่อนเพราะว่าอันนี้มันถ้าจืดไงพี่ถ้าเกิดมีน้ำใช่ไหมเราต้องให้มันแห้งๆ
อ่าอ่า อ่า อืม
ใช่นะน้ำเปล่าหรือเปล่าพี่เน่ทำไมมันใสขนาดนั้น
ยุดมั่วหมดเนี่ย
มาดูสิดม
ดมเนี่ย
เอามีดนั่นไหนเดี๋ยวเอามีด
พี่เล็กเอ่อขออนุญาตเชิญเจ้าภาพก่อนครับ
ฟินมากเลย ใส่แจ๋วเลยอ่ะ
น้ำมะพร้าวพี่เปิดเพื่อเป็นเกียรติให้กับน้องๆใช่ครับน้ำมะพร้าวบ้านผมเรียก
ผมครับน้ำมะพร้าวอ่ะ
แจ๋วมากเลยอะใส่อะ
ไม่ใช่มะพร้าว
ไม่ <laughs> ใช่มะพร้าวพี่
เหล้า
มันมีอีกอันหนึ่งไม่เหรอที่พี่พี่เน่เอาในหมู่บ้านนั่นน่ะ
พี่เล็กพี่เล็กทำเงี้ย อันนั้นดองมาเดี๋ยวนะทุกคนอันนี้คือเหล้าเอ้ยไม่ใช่พูดที
น้ำผึ้ง
อันนี้คือน้ำผึ้งครับเจ็ดแปดปีครับที่พี่เล็กบอกว่าชิมเป็นยานะครับน้ำผึ้งเดือนสี่แต่ว่าดองไว้เจ็ดปี โอ้นุชหอมมาก
พี่ว่าเนี่ย
ไหนดู
คือมันเก่าแล้วไง
ฮะ
ชิมชิม
เฮ้ยหอมมาก
เก่าแล้ว
หอมจริงๆ
อีกยาวเลยนะ หลายปี
มันไม่เหมือนน้ำผึ้งเลยเนาะ
ถ้าเก็บไว้เป็นสิบปีนี่ดำเลย
เดี๋ยวนะมันเหมือน
ไม่อ่อนดำ
เออใช่มันจะมีแบบสิบปี
พี่เล็กเรามีเขียงอันอื่นพี่เล็กเรามี
มันเหมือนกล้วยตากเลย
อ่ามันจะเปรี้ยวๆละ
เขียงอันอื่นอีกไหม
กลิ่นเหมือนกล้วยตาก
ครับ
พี่เล็กเรามีเขียงอันอื่นอีกไหมครับ
ท่าน ยังไม่มี
โอ้ย
เนี่ยเดียวเนี่ยนะ
พอแล้วลุงพอแล้วลุง
ครับ ได้ไหมสับ
เดี๋ยวจะคึกไปใหญ่
โอ้ยตายละ
เช็ดนั่นเหรอ
โอ้ยทุกคน
ใช่
เอาผ้าที่ไปดิ
รู้สึกว่ามีแรงขึ้นมาทันทีครับ
ซา เอาละครับผม
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่ว่าเนื้อ
มา
อ่ะลองเลยพี่
ปลามันจะ
ลองนะ
แค่เนี้ย
อ่ะ
แค่เนี้ย
ไม่ว่าเนื้อปลามันจะเยอะขึ้นไง
แร่นึกว่าจะหลายแผ่นพี่ถ้าถ้าเล็กยิ่งเละแร่ยิ่งเล็กก็ไม่ได้เยอะขึ้นเลย
เออแค่เนี้ย ดูดิเป็นชั่วโมงผ่านมาได้แค่เนี้ย
เอาผงนัวมามาให้
เอกหน่อย
ให้เอกโรยหน่อยแต่แต่เฉพาะเอกคนเดียวพี่ไม่เอา
ยศเอาซีอิ๊วขาวมาที่ฝาขาวๆนะ
ยิบยิบมาทียิบมาที
ชิมมาที ซีอิ๊วขาวเออแล้ว
เออนั่นแหละยุทธกำลังงงอยู่
อย่าอ้วกนะ
ฮะ
อย่าอ้วกนะ
โถโถโถเอ้ยยุทธเอ้ย
พวกใส่หน้าเองได้ไง
เอา
ไม่ยุ่งอะไรกันนะ
เอาพี่พี่พี่เอา
มา พี่นายชิม
เออมา นี่แหละ
เนี่ย
มาน้องนุชมา พี่ขออนุญาตชิมก่อนอ่ะยุทธอ่าอ่าอ่าเองมา
พุ่งเสร็จเลยนะพุ่งเสร็จเลยเอาต่อกันเลยพี่พุ่งใส่นี่นี่ก็พุ่ง
มาพี่ อ่ะเชียส
เชียสเชียสเชียสไม่โรยไม่โรยผงชูรสเหรอ
ใส่นี่
ไม่เอาพี่ลองดู
หวานปะ
ปากสั่นเลยดู อือหือ
มันคิดนานจังวะ
อุ้ย
ไม่ข่าวนะ
เหมือนแซลมอนเหมือนปลาแซลมอน
ไหนเอากินตามไป
นุชลองดูเอ้ย
กินตามไป
เฮ้ย
กินตามกินตาม
มันปลาแซลมอนจริงๆนุช
เนื้อไม่ขาว
เอายุดมา
แต่เนื้อมันจืดจืด
ไม่พี่ว่ากินเหมือนปลาแซลมอนว่ะ
อินคันนี้ด้วย
คล้ายเหรอ
เอออันนี้กินได้ไหม
ลองดูดิเออลองดูดิพี่
พี่เล็กพี่เล็กต้องลองแหละพี่เล็ก
สมันน้อย
แต่มันไม่คาวเลยนะ
สมันเนาะ
อ่ะพี่เล็ก
เหมือนปลาแซลมอน
อืม
เออพี่เล็ก
มันนาวอ่ะ
ให้พี่เล็กลอง
พี่เล็กชิมหน่อย
อ๋อมันเอาแล้วก็แก
พี่ลองชิมหน่อย
อีกอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเหมือนปลาแซลมอนครับทุกคน
我这些一般的过什么那不过了嘛呢？
ไม่ใช่หรอกมันมันกินกินกิน
แล้วก็ใช่
นี่แหละ
ปลามันสดอยู่ไงมันไม่ได้มันไม่ได้เหม็นอะไรเงี้ยแล้วมันก็เพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำสารวิน
พี่เล็กลองชิมดูครับ
อืม
เออ มึงนั่นแหละพี่เน่
เฮ้ย
อ่าอันนี้ผมไม่
ชิ้นสองแล้ว
พี่พี่ที่สองแล้วที่สองแล้ว
พี่เน่ชิ้นสองแล้วมึงนั่นแหละ
เอาจริง
เฮ้ยกินมันหอมมาก
เออ มันกินได้
อืมนุชนุชนุชอ่ะนุชพอแล้วนุชนุชเอายาเอาเอาน้ำมะพร้าวพี่มานุชนุชฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
เอาน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำ
น้ำมะพร้าวมาครับทุกคนเอามามา
อืม เอาเดี๋ยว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 
น้ำน้ำมะพร้าวครับทุกคน
เราให้ชูเจนเนี่ย
ฆ่าเชื้อ
โอเค
ผมเอานี่หน่อย
พ้นผ่านไปได้ด้วยดีครับทุกคน
แป๊บซี่ฆ่าเชื้อ
เป็นยังไงล่ะพี่เน่
เออดูดีไหม
พอแล้วมึงลาดได้
พอละลาบละเรื่องมากชิบเป่งเลยว่ะ หลังจากที่เวลาผ่านพ้นไปสองชั่วโมงครับเอกก็คิดได้ว่า
โอ้ยเดี๋ยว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 
อย่าอย่าอย่ามึงอย่าเอาไปตรงข้างล่าง
เอกจะทำลาบอย่างเดียว
เออ
ลวกจิ้มก็กินได้เชื่อไม่ก็เอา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 หนังเอาอะไรที่มันใส่เข้าไปในหม้อเป็นเป็นน้ำซุปก็ได้
อ่า
ทำลาบแล้วมีน้ำซุปก็ดีนะ
อันนี้ไม่มี
อ่า
นี่นี่เออนี่นี่เอาทอดทอดทอดกระเก็ดไหม
ไอหนังนี่เอาทอดกับเกล็ดครับผม
เออเออเอา โอ้ยไอ้เกี้ยอร่อยแล้วไอ้เนี่ยซีอิ๊วขาวอะ
ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้ใช้ได้ทุกคนอันนี้อร่อยจริงนะครับ
มันมันไม่คาวนะ
ใช่
ไอ้นี่เราจะทอดรวมกับเห็ด คลุกเกลือหน่อย
ชูรสเกลือ
เกลือเกลือเกลือ มึงนี่ก็ชอบแซวกูจังอ่ะคุกชูรสคุกชูรสเห็นกูทำอะไรมามึงก็กินหมดอ่ะ
ก็ทำจริง เออปลานั้นไม่ไหนอ่ะ
อ่าใส่ใส่ใส่
ไม่ชอบ
อ่า
ใส่ไอใส่จานอ่าใส่จานนี้แหละอ่ะ
พอดีอย่างพวกที่ที่นี่กัน
เดี๋ยวหนังจะเอาทอดกับเกล็ดนะครับทุกคน
เดี๋ยว
ครับผม
ได้พี่อ๋อได้ได้พี่ปลายนั่นอยู่
พอครับเออจะจะ จะจะจัดการนะครับ
ได้พี่จะจัดการเอง
เดี๋ยวผมอุ๊บเดี๋ยวผม
โอ้ยเนื้อมันเละๆหน่อยป่ะ อืมมันมีก้างจริงว่ะนุช
อืม แต่มันหวานอยู่นะ
กล้างมันกล้างเยอะอืม
หวานอยู่เหรอ
อืม
มันก็หวานอ่ะ
หวานไหม
อืม
แต่มีกล้างอยู่
กล้ามเยอะ
กั้งเยอะมาก
กล้างเยอะกล้างเยอะจริงต้องลาบอย่างเดียวแล้ว ดีใจมากเลยที่ว่าเรากำลังจะเปลี่ยนพ่อครัวสิ
เออ
ก่อน
ผมรำคาญมากเลยอ่ะ
อัญเชิญมันออกมาเลยว่าแล้วมึงไปไกลๆไปไกลนี่แหละ
อัญเชิญออกไปออกไปไกลๆจากจากหน้าเขียง
โอ้ยขาเป็นเด็บ
กูไม่ได้แดกแล้วถ้ามึงจะอยู่ที่ต่อ
หัวแล้วดิถอดดีกว่าแล้ว
หน้าคาเป็นเด็กนี่คือไม่ได้เรื่องอะไรเลยเออพี่พี่เล็กขอบคุณมากครับ
ไปนะ นี่ไง
นี่พี่เล็กก็มีกับข้าวมาด้วยนี่
มึงนั่งเถอะมึงนั่งสวย
แมลงจักจั่นปีกว่าครับนี่นอกเหนือจากมีน้ำผึ้งเจ็ดแปดปีนะครับ อืม
ลาบแล้วผมอ่ะ
ต่อแล้วพี่ก่อน อันนี้ ต้มกระดูกต้มหัวปลา
บอยมาแล้ว บอยมา
ต้มซุป
บอย
ปลาโคงมีเครื่องในด้วยยุดในดูได้ไหมลูกโป่งไม่ไม่กระจายเนี่ยพี่ดูเลย
เออไว้ไม่เป็น
เว้ยอันนี้อร่อยมากนะลูกโป่งเนี่ยอันนี้สุกยังเนี่ย
โชว์ครับ
อ่ะพี่ขอชิม
ๆมันเป็นน้ำอะไรเหรอพี่เล็ก
นะ
กระเพาะปลาครับ
นะ
กระเพาะปลาได้ชิมกระเพาะปลา
นะ ปลาเผา
ช้อนอยู่ไหนเมื่อกี้ พี่มะนาวใส่หน่อย นุชวานหยิบช้อนให้ที กระเพาะปลาสูตร
ใส่เข้าไปพี่
ของยุทธนะครับนี่กระเพาะปลาคง คือพี่นี่ได้รับเกียรติ วี ไอ พี เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยุทธอยากกินไหมคนละครึ่งโดบไหม
อะไรอะอะไร อะไรอะ
ทะลึ่งแหละกระเพาะปลา
เอาเหรอ เห็นอะไรนะอะไร
<laughs> ไม่ใช่ไข่
หิวว่าเนอะ
ไม่ใช่กูเห็นมันเหมือนแบบ
อืม อร่อยมากอืมทุกคน
ทำไมมันต้องกรุบๆอ่ะ
มันนุ่มอ่ะ
หนัง
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
หนังมันเหรอ
อืมลูกโป่งถุงลม
เอาลูกโป่งมัน
อืม
นี่คืออะไร ซุปเหรอ
นี่ น้ำน้ำนี่แหละต้มต้มซี่โครงปลานี่แหละ
ลองชิมลองชิม
ลองชิมนี่ทุกคน
อร่อยไหม
รุ่นอ่ะลองชิมบ้าง เนี่ยของดี
ชิมอะไรอันไหนของดี
นั่นแหละกินแล้วคืนทั้งคืน เป็นไงผ่านไหม ร้อน นี่แหละพลการทะลึ่งมาก
โห โห
หนึ่งเมนูครับอ่าตั้งตั้งเลยตั้งเลยซดน้ำร้อนๆ
ที
อันนี้คือน้ำพริกลาบของน้องเอกครับซึ่งปกติเขาจะใส่ พริกลาบแบบแห้งๆใส่เข้าไปใน
ใช่ครับ
ลาบแต่นี่คือต้องเอาไปคั่วแล้วก็ทำให้เหมือนน้ำ
ใช่ครับมันจะหอมครับไอ้น้ำนี่เป็นน้ำต้มจากซุปกระดูกปลาครับ
เออ
อ่ามันจะได้กลิ่นของของของเครื่อง เอ่อซุปปลาครับ
ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อ
ได้เหรอ
เอาลองชิมดูก่อนลองชิมแค่พริกลาบก่อน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ลองชิมพริกลาบดูก่อนเราไม่เราเรายังเชื่อในสิ่งที่เห็น
เอ็น เอวี
ตอนนี้ลาบปลาเสร็จแล้วนะครับทุกคนพี่เล็กสับจนละเอียดแล้วก็แหลกแล้วพร้อมที่จะมาปรุงเครื่องครับนี่สดๆเลยนะครับนี่ แม่
ถ้าเป็นตัวอีกก็มีนะ
มีอีกนี่ เก็บไว้ก่อนนะเก็บฝากทีมงานเมียได้ยังมาอยู่ครับปลาคงนะครับอันนี้ไซส์ประมาณโลสองนะครับก็แล้วก็นี่ปลายอนนะครับเดี๋ยวจะไปทอดกินนะทีมงานรออยู่บอกว่าเมื่อไรจะกลับ บอกเดี๋ยวมีของฝากกลับไปนะครับเดี๋ยวไปชิมกันเบาๆนะครับที่แม่ฮ่องสอนอีกทีหนึ่ง
อ้าว
คนปรุงก็จะเป็นน้องเอกครับซึ่งเออพิธีเยอะมากแล้วก็ลีลาเยอะด้วยนะครับ
<laughs> เหมือนเดิมครับผม
ใส่พริกขั่วครับที่เอาไปคั่วจนเหมือนน้ำต้ม ใส่เข้าไป
นะ เราหนักๆไว้เดี๋ยวอันนี้ที่เหลือเราจะเอาไปทำแบบรูปปลาเพี้ยครับผม
อืม ลูกปลาเพี้ยอีก
ลูกไงทำเป็นรูปปลาครับพี่
อืมเราจะไม่ทำซุปบ้างเลยเนี่ยหรือหรือว่าเรามากินดิบๆชิมกันก่อน
เดี๋ยวเรามีดิบๆพี่เล็กเอ่อรบกวนซอย อะไรนะ
ซอยผักมิ้น
เออไม่ใช่ฮะ
สะระแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผลได้เลย
สะระแหน่
จะโปะโรยหน้าใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อันนี้บอกว่าคงไม่มีผงอร่อยนะหรือว่าใส่ไปแล้ว
อ๋อเราใส่ในนี้เรียบร้อยแล้วครับผม
<laughs> ตอนที่พี่เผลอใช่ไหม
ทุกท่านทุกท่านจะไม่ได้เห็นแล้วครับผม
เชื่ออยู่ นี่อ่ะเดี๋ยวจะลองชิมอีกหนึ่งคำนะครับ
นะครับเราจะต้องให้หนักเครื่องหนักเครื่องเข้าไว้
อืม
ถ้าใครอยากกินสดก็ได้นะครับเราคั่วก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ดีคั่วดีกว่าครับผมน่าจะปลอดภัยกว่า
อืมเพื่อความปลอดภัยอันนี้คือชิมเพื่อเป็นกระใสเพื่อเป็นรสชาติของการได้ลิ้มรสอาหารสดๆจากแม่น้ำนะ
อ่าใช่ครับ
ก้างไว้มีด้วยเมื่อกี้เราสดกินแกงที่มันมีก้างไงอยากกินแบบที่ก้างมันละเอียดละเอียดแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย โอเคครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ลาบปลาดิบ ปลาแม่น้ำสาละวิน ปลาคงสดๆไซส์โลหกขีด
อร่อยจริงครับอร่อย
มาอยู่ตรงหน้าเลยครับสับละเอียดละเอียดแบบก้างไม่มีเลยนะครับแล้วก็
ใส่เข้าไปเลยครับผม
ทีมงานเราจะชิมให้ทุกคนได้ชมครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับเดี๋ยวจะเอาความรู้สึกจริงๆนะจะไม่มีเมคหรือว่าไม่ไม่มีมาแกล้งนะครับเพราะว่าเอกเป็นคนทำอาหารไม่ค่อยอร่อยแต่จะพูดความจริงก็วันนี้แหละ
ไม่เห็นยังไม่ได้ใส่นี่เลยเดี๋ยวจะทอดให้
พี่พี่พี่ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไอ้นั้นมันต้องทอดครับ
จะทอดพี่
อ๋อ
เอาทอดไว้เป็นกับข้าวพี่อันนี้เป็นกับแกล้มพี่
เหรอ
<laughs> จะทอดกระหนังปลาพี่ว่าอันนี้ทอดหมดเลยก็ได้เนาะ วันนี้เรามีเมนูเยอะมาก นะ
ลุงลุงทำกันแล้วเหรอ
ยัง
เราจะลีลาไอ้ตรงที่ว่าเราจะต้องไปทอดก้างเอ้ยทอดเกล็ดนะครับผมแล้วก็ทอดกระเทียมเจียวหอมเจียว
คือ คืออร่อยไม่ไม่ว่าหรอกแต่ว่าอย่าช้ากันแล้วกัน
<laughs> แหมใช่อย่างเดียวเลยนะมึงอ่ะ
ถ้าเยอะลีลาแยะ
โหเหนียวมากครับผม
อุ้ยเหนียวจริงว่ะทุกคนเหนียวหนืดเลยอะ
อ่ะลองครับผม
เหนียวเหมือนคนที่ทำเลยครับนะขี้เหนียว
ขี้เหนียวมาก
โอ้โหใหญ่ๆเลยเหรอ
กิน เล็กๆไม่
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆพี่อันแน่ ชอบของใหญ่
ดิบใช่ไหมเนี่ยพี่เนี่ย
อืม
ดิบสิ
อืม
ยังไงครับ
อร่อยมาก เหนียวหอมนุ่มละมุนลิ้น
อืม
กลิ่นเครื่องเทศมาเต็มๆอร่อยจริงๆไม่ผิดหวัง นะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมน้ำมะพร้าว
เฮ้ยแต่เอาไป
อืม โอ้ย โอ้ยอร่อยมากแต่นุชอาจจะต้องกินเป็นเมนูคั่วแต่นุชอร่อยจริงนุชอยากกินไหม
มันนิ่มนะมันนิ่ม
แล้วจะนุ่มเนี่ยถูกไหม
นุ่มมากนิ่มมากนุชต้องอร่อย
มันนิ่มแบบบางเบา
นะแล้วจะกูเจน
เฮ้ยอร่อยมากทุกคนเมนูนี้พี่ยกให้เอก
ไปแค่นอน
เนี่ยจะพี่เนี่ย
อย่างนี้เลย
สามว้าวครับผม
ว้าวว้าวว้าว กำลังจะพูดอยู่แล้ว
เอางั้นนะครับอันนี้ก็เป็นกระเทียมเจียวหอมเจียวครับข่าเจียวตะไออะไรนะใบมะกรูด
อะไรเนี่ย ลาไปที่ลาบปลาดิบลาบปลาคง
ใช่ครับ ใช่แล้วเดี๋ยวเรา
ลาบปลาสดๆจากน้ำสาละวิน
เดี๋ยวเราก็จะมีอะไรอีกนะ เกล็ดปลาโรยข้างๆอีกหน่อยครับผม
อืมเก็บไว้นะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะคั่วให้สุกนะครับให้นุชรับประทานด้วยไม่งั้นนุชจะไม่กินของดิบ อันนี้จะเป็นลาบสุกครับที่ให้น้องนุชรับประทานนะครับแต่ว่าผมอยากจะโอ้ย
น้ำแตก
น้ำแตกตกใจหมดเลย กำลังจะกินลาบสุก ตกใจหมดเลยครับทุกคน เดี๋ยวชิมชิมลาบสุกก่อนนะครับนี่ ว่ารสชาติจะอร่อยพอฟัดเหวี่ยงกับลาบดิบไหม
เอ้ยชอบ
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยมันแพ้กัน มันเด้งๆนุ่มๆอร่อยนะกินกับข้าวอร่อยแต่ถ้าเกิดเอาเอาตรงๆนะ ลาบดิบดีกว่า สำหรับผมนะแต่ลาบสุกก็ไม่แพ้กันนะครับทุกคนเดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวนุ้นไม่ได้กิน
แล้วไปเนี่ยไปเนี่ยไปไปออมเนี่ย
อืม อร่อยครับเยี่ยม เมนูสุดท้ายครับทอดเกล็ดปลาคงจากน้ำสารวินครับนี่
เนี่ย
สดๆอันนี้มันจะกรอบกรุบๆนะครับใครไม่เคยกินลองกินนะครับไม่ผิดหวังปลาไซโลนี่มันจะไม่แข็งมากนะครับ นี่เวลาทอดมันก็จะม้วนตัวอย่างนี้ครับแล้วก็จะปรุงเครื่องด้วยพวกรสดีแล้วก็พวกผงอร่อยนะครับอันนี้คือใส่ได้เลย อันนี้พวกเกลือนะครับให้มันเค็มๆเนี่ย เวลามันงอไข่เล็บปลาเนาะ
ครับ
ปกติยุทธเคยกินไหมเนี่ย
ไม่เท่าไหร่
น้ำปลาก็มีนะ
น่าน่าจะ
แต่ว่ามันจะเป็นปลาพวงมากกว่าแต่ไซส์จะใหญ่นะน้ำปลาจะไม่มีปลาคงนะครับถ้าที่ผมไปหานะครับ เรือจะมีก็มีน้อยน้อยที่ว่าหลงขึ้นมาจากน้ำสารวินเนี่ย เอก เกล็ดปลาที่ใส่เกลือไปยัง
ใส่เรียบร้อยแล้วครับปรุงเรียบร้อยแล้วครับรอให้มันก่อน
โอ้ เราใส่รสดีไปนิดหน่อยครับทุกคนไม่เป็นไรเอาพอความอร่อยให้หอมกรุ่มกลิ่มนะครับทอดให้กรอบๆเดืองๆแล้วก็จะเสิร์ฟแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งวงกินข้าวครับนะ ได้หรือยังลองบีดิมันกรอบไหม เหนียวไหมเหนียวถ้ายังเหนียวเหรอ
โย ครับ
ลองคุยกรอบๆมันต้องกรอบอ่ะพี่ว่ามันต้องจับเกรียมๆถ้าพี่พี่เคยกินนะมันจะเขาทอดให้เกรียมๆหน่อยๆอีกนิดนึง เดี๋ยวจะตักขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะมาตั้งวงกินข้าวครับนะพร้อมหน้าพร้อมตาล่ำลาข้ามคืนนี้ไปกับบรรยากาศที่นอนไหนไม่รู้ครับเพราะว่าบ้านพี่เล็กก็บอกนอนได้พี่เล็กบอกไปนอนที่ไอ้ตรงริมน้ำก็ได้ริมน้ำสารวินเอาเลยแต่ครั้นี้มันมืดไงผมก็บอกว่าจะไปนอนที่ริมคอกวัวคอกควายพี่เล็กบอกนอนได้หรือจะไปริมนอนตรงกลางทุ่งนาที่เป็นโซนที่เป็นลานสนามฟุตบอลอะไรก็นอนไปเถอะพี่เล็กบอกเอาที่สบายใจ นะครับคืนนี้ก็ที่นอนก็คือไม่ต้องกังวลครับนะพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางกลับนะครับไปดูตอนเช้ากันก็แล้วกันครับว่าผมจะตื่นนอนจากที่ไหนกัน เริ่มกรอบแล้วยุทธเนี่ยแบบมันจะเริ่มเนี่ยเริ่มกรอบก็คือจะสีเนี่ยออกน้ำตาลน้ำตาล
เฮ้
อะไรนะ
เห็นละ
อะไรนะ ครับ
แน่ใจพรุ่งนี้จะกลับมาเพิ่มความดังก่อน
ได้ยินด้วยไหมเนี่ย
แม่ยุทธมาตามครับ กลับแน่นอนครับ
ได้ยินเลย
พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ เอกปนโปนตายแล้ว เอกค่ะเริ่มปิดเครื่องครับทุกคนไปแล้วครับทุกคน
อันหลุน
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังสร้างบรรยากาศแบบโรแมนติกครับ
หมดแล้วนะ คือ
เราอยากกินข้าวใต้แสงเทียนครับ
เอาเทียนไหมเอาเทียนไหม
เออเดี๋ยวเทียนเทียน
เราไม่มีเทียนเราก็เลยเอาไอ้นี่นะครับ
มีมี
ไม่ใช่
ไฟฉาย
มีเทียบใครอีก
เป็นเทียนไข เราไม่อยากเห็นหน้าตาของคนร่วมรับประทานอาหารด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคนนี่คือทนความหิวของ การทำอาหารไม่ไหวครับ
อะไรจ๊ะ
เมียโทรมาแค่นี้ต้องปิดไฟทั้งแม่สำแลบเลยเหรอ
<laughs>
เมียโทรมาครับเมียสั่งให้เจ้าหน้าที่ปิดไฟทั้งแม่สำแลบเลย
ตัดสายไฟเลย
เออนี่แหละ
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลย กินข้าวใต้แสงไฟฉายดีกว่ากันนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมีเมนู
ไฟดับ
ลาบคั่วสุกลาบคั่วดิบ
ลาบคั่วดิบนี่เป็นยังไงครับ
ต้มแซ่บ เอา
ลาบสุก
รับขวดดิบ
ครับ
ลาบสุกลาบดิบไม่ใช่แซ่บลาบข้าวสุกไหม
เอ อ
แล้วก็ต้มแซ่บปลาคงมีแมลงนี่ให้ยุดกิน
จะไปจัด
แล้วก็จะมีนี่เลยนี่
เก็บปลา
เกล็ดปลาเวลาทอดเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคนแล้วจะมีผักขาวตองแล้วก็จะมี
เผื่อเผ็ดไม่อยากเผ็ดอีกเพิ่มก็ใส่เข้าเพิ่มมาได้ครับ
เออมีมีน้ำจิ้มเนี่ยอะไรเงี้ยก็ตามนั้นเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากินดีกว่าเมื่อกี้เราเราจะให้พี่เล็กมาแล้วพี่เล็กกำลังไปเอาเทียนอยู่พอดีไฟดับพอดีจริงๆนะครับกำลังจะกินพอดีไฟดับเลย ก็ให้น้องนุชเปิดเลย
ดับทั้งทั้งหมดหมู่บ้านเลย
เนี่ยทุกคนคราวนี้นะครับเอ่อหาที่พักไม่เจอดีนะที่ผมเอาไปใช้
ได้นอนกับควายสมใจพี่เน่แล้วแหละ
เออเออกินกินกินเดี๋ยวพี่เล็กอันพี่เล็กมานั่งกินเลยครับโอ
มาโอ้โหท่ามกลางแสง้เทียน
ย เทียนพรรษาว่ะพี่
มาเทียนพรรษาด้วย
นี่ไหม เรียกว่า
อุ้ยกรอบมากเลยว่ะเกล็ดปลา
อ่านี่ไงโอ้โหเข้าท่าเลย
เราจะปิดคลิปกันมาเที่ยวแม่สำรับแบบ happy ending
ไป
โอ้
แน่
อร่อยมากเลยอ่ะ
อะไรฮะหยุดกินเลยหยุดกินเลยไม่เอา
เอาเอ้ยเอาเบียร์ไหม
หยุดจะเอาข้าวใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่กินข้าวก่อน
อะไร
เมียเดี๋ยวค่อยคุยพี่ ใจเย็นพี่กินข้าวแป๊บหนึ่งห้านาทีพี่เดี๋ยวไปละ
โอเคกินข้าวเลย
เอามามามานี่ไอ้เอกนี่ไอ้หิว
เอาเอ็ด
เอ๊ะ
เอ็ด
อ้าวมาครับอ่านี่พี่
ขอบคุณครับพี่
ครับ
เน่พี่เน่อ่าเนี่ยอ่ะช้อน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 อ่า
อ่ามามาช้อนช้อนพี่ช้อนพี่ช้อนพี่ เดี๋ยว
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เอาเอากินกินกิน พี่พี่เชิญพี่เล็กกินด้วยกันครับ
ครับครับมากินด้วยกัน
มึงโม้หรือเปล่ามึงหรือมึงพูดจริง
มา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 
จริงกูว่าอร่อยมากอร่อยมากอร่อย
รีบกินรีบไปเร็วเร็วไฟไฟจะหมดเดี๋ยวเทียนหมดต้น
ไอ้นี่มื้อสุดท้ายพรุ่งนี้จะกลับบ้านนะครับนุชชมกูแล้วครับผมว่ามื้อนี้อร่อยครับผม
อุ้ยอร่อยมาก เจ็บปลาอร่อยจริงเลยเออ
ปรุงรสมาครับปรุงรสมา
อืม
อร่อยจริงเอง ไอ้นี่ทั้งนั้นเลยรสดีกับไอ้นี่อูมามิ
อันนี้ไม่เผ็ดเหรอ
เกลืออย่างเดียวพี่เกลือเกลืออย่างเดียวเลยครับผม
หรอ
มึงแน่ใจว่ามันเผ็ดไม่ใส่รส
ของมึงเนี่ยสองช้อน
จริงอ่ะ
นุชกินข้าวได้พวกเราก็ดีใจครับ
ไม่เหลือ
นุชนุชกินข้าวนุชนุชเอาเอาสักหน่อยหนึ่งพี่พี่พี่เล็กพี่เล็กกินด้วยกันนะครับ
ครับครับเอาก่อนเลยครับ
ไม่เหลือเนี่ยหิวมากเลยเนี่ย
โอ้นี่เหนียวมาก
พี่เล็ก ทางครอบครัวพี่เล็กก็ทำกับข้าวอยู่ด้านบนนะครับเราก็จะไม่ได้ไปกวนแหละนะครับเพราะว่านะทุกคนก็รอกินข้าวกับพี่เล็กพี่เล็กก็เลยกินข้าวกับเราน้อยหน่อยไม่ว่ากันนะครับแต่พี่เล็กจะกินอย่างอื่น
ครับ
แค่นั้นแหละบอกแค่นั้นแหละ
ยอดมัน
ยอดยอดยอดข้าวครับทุกคน อือหือ
อืมเพื่อนยังไม่กรอบอีก
อร่อยไหม อืม
ใบมะกรูด
อืมอร่อยพี่
กรอบไหมครับ อืม
อร่อยเนี่ยอร่อย
อืม
อร่อยอร่อย
มากเลยเนี่ย
อร่อยมากดูนู้นดูนู้นอะไร
อร่อย
นี่อร่อย
อร่อย
ลาบปลาอร่อย
กระเทียมอร่อย
ไม่ใช่ลาบปลาอร่อย
ถ้ามาแม่สามแลบครับติดต่อพี่เล็กอยากจะนั่งเรือหาปลาหรือว่าจะไปซื้อปลาถามพี่เล็กได้เลยนะครับผม
อืม อืม
อ๋อนี่ไงสนุกมาก
บอกเลยฮะเอาหาเลยนะหาเล็กหาเล็ก
หาเรือ
อ่า
ไม่ใช่หาเรือนะหาปลา
หาปลา
หาปลา ที่นี่ได้เลยนะฮะพี่เล็กใจดี
มาเลย อืม ก็ก็มาบอกว่าเอ้ยพี่เล็กที่ไหนเนี่ยเขารู้เลยตรงเป็นร้านค้าเนี่ยอยู่ข้างถนนเลยยินดีเสมอนะครับนะถามได้เลยครับนะพี่เล็กก็บริการดีน่ารักมากอย่างที่เราเห็นนะครับวันนี้มาร่วมที่โคเราขอบคุณพี่เล็กเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะรีบกินยอดข้าวกันพี่เล็กขอบคุณมากนะครับ
ครับ ยินดีเสมอครับ ขอบครับ
น้องนุ้ยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาอีก
มาแล้วครับครับผม
ครับเมียเมียจะโทรมาตามอีกครับพูดเลยนะ เป็นเรื่องปกติคนมีเมียสวยก็อย่างนี้แหละ
นี่นี่ ชินเดี๋ยวก็ชา
เดี๋ยวเออนั่นแหละขอบคุณน้องยุ้ยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้กินข้าวก่อนครับท่ามกลางแสงไฟฉายครับเดี๋ยวเราจะได้ไปหาที่หลับที่นอนกันด้วยนะครับนะเจอกันวันพรุ่งนี้เช้าดูนะครับว่าเราจะนอนไหนนะรับรองว่าทุกคนจะอึ้ง นะครับไปน้องยุ้ยกินข้าวขอบคุณนะครับ นวดหลังนะ ว่าจะมานวดหลังให้ทุกคน ไอ้มีสองคนด้วยทุกคน อันนี้พี่ปวดขาเมื่อยมากเลยอ่ะได้ไหมครับ พี่ปวดแขนด้วยอ่ะ
จับเนี่ยจะโยนโยนน้ำแล้วเนี่ย
นะครับจับโยนน้ำจ้ะ ได้นะครับเอ่อสองสาวนางเอกสาวสาวสาวนางเอกสาวไทยใหญ่จะมาเล่นน้ำกับผมนะครับเอ่อ จะให้พี่ลงอาบน้ำก่อนใช่ไหมจ๊ะ ทุกคนเดี๋ยวสาวจะนวดให้ครับ เอ่อเมื่อยจังเลย อ๋อเออ
ไม่ได้อาบอย่างนั้น
เร็วๆสิจ้ะหลังปวดหลังมากเลยอ่ะ